ร้านร็อคลีไบค์นะครับทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ให้กับ Garmin Venu2 เครื่องนี้แล้วก็ทำ เปลี่ยนระบบกลไกปุ่มกดทั้ง 2 ปุ่ม กลับมากดสั่งงานได้ตามปกตินะครับ อันนี้ ชาร์จไฟเข้าที่ 42% แบตเตอรี่ของเก่านะครับ อันนี้เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ อันนี้ถอดสายชาร์จนะครับเซ็นเซอร์ heart rate ก็ยังทำงานได้ตามปกตินำมาวางไว้ที่บนมือนะครับ ปุ่มกด กดง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็การ touch screen นะครับ อันนี้เลือก นะครับ จากตอนแรกเครื่องที่ส่งมาก็คือกดปุ่มเริ่มสตาร์ทนี่เครื่องจะดับ อันนี้ไม่ดับแล้วนะครับ มอเตอร์สั่น จับเวลาได้ตามปกติ เซ็นเซอร์ heart rate ก็วัดอัตราการเต้นหัวใจได้ตามปกติการ touch screen นะครับ นี่นะฮะ ก็ touch ได้ตามปกตินะครับ นี่นะครับ ทำงานได้ตามปกติข้อมูลทุกอย่างยังอยู่ครบนะครับ กด stop อีกครั้งหนึ่งก็ไม่ดับนะครับ ปุ่ม play ก็ทำงานได้ตามปกติ ปุ่ม lap นะครับ ก็ทำงานได้ตามปกติไม่มีดับอีกแล้วนะครับ ก็เครื่องนี้เป็นที่แบตเตอรี่ชำรุดนะครับ ก็ทางร้านร็อคลีไบค์ก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ gen ใหม่ให้นะครับ ก็ตรงนี้ ก็จะกลับมา ใช้งานได้ตามปกติเหมือนแบบเครื่องนี้นะครับ ก็ ข้อจำกัดของการเปิดซ่อมระบบกันน้ำทุกชนิด จริงๆ เขาไม่ได้ให้เปิดซ่อมนะครับ การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถที่จะใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีกแต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกติ นี่คือข้อจำกัดของการเปิดซ่อม ระบบกันน้ำทุกชนิดนะครับ ก็ถ้าหากลูกค้าจะนำไปลุยก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของลูกค้านะครับนี่นะฮะ การ touch screen ก็ทำงานได้ตามปกติ ก็ขอบคุณมากครับร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการคิดจะซ่อมนาฬิกากามินก็คิดถึงร้านร็อคลีไบค์นะครับ เป็นศูนย์ซ่อมนาฬิกากามินในประเทศไทยครับ ขอบคุณมากนะครับ นี่นะฮะทำงานได้ตามปกติการ touch screen ขึ้นสถานะการชาร์จได้ตามปกตินะครับ ขอบคุณครับ